สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาดูเหรียญนี้เลยเป็นเหรียญที่ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับได้ส่งมาขายให้นะครับผมยินดีรับซื้อนะครับเป็นเหรียญที่เราตามหาและก็เรายังรับซื้อแบบเรื่อยๆนะครับสตาร์ทราคานั้นอยู่ที่ห้าร้อยบาทสูงสุดไปอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับดูก่อนใช้นะเพื่อนๆนะอย่าเพิ่งนำไปใช้นะครับถ้าเกิดว่าท่านเอาไปใช้เนี่ยนะครับก็จะมีมูลค่าเพียงแค่หนึ่งบาทเท่านั้นแต่ถ้าท่านมาขายที่นี่จะได้สตาร์ทที่ห้าร้อยบาทนะครับไปสูงสุดนั้น ห้าพัน บาทข้อมูลของเหรียญนะครับเพื่อนๆตั้งใจดูนิดนึงนะครับดูให้จบคลิปนะครับผมยินดีรับซื้อเลยนะครับในช่วงนี้ก็นะครับเป็นช่วงที่นะครับอากาศค่อนข้างที่จะมืดครึ้มนะครับฝนตกนะครับก็ขับรถระวังคนเดินถนนให้ระวังรถแล้วกันนะฮะสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนะครับมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับโอ้โหสวัสดีครับอยู่จังหวัดไหนกันบ้างครับนะครับอยู่จังหวัดไหนกันบ้างครับเพื่อนๆทักทายกันหน่อยฮะฝนตกหรือเปล่าครับนะครับภาคไหนครับภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันตกตะวันออกนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอให้มีความสุขนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญครับคลิปนี้ผมจะประกาศรับซื้อนะครับช่องทางติดต่อเดี๋ยวผมให้ในท้ายคลิปนะครับไม่ต้องกังวลใจนะครับนะครับดูให้ละเอียดก็พอนะครับมีแล้วมาขายเลยเลยดูจุดง่ายๆเลยนะครับผมให้ดูเหรียญเนี่ยนะครับให้ดูจุดเดียวพอเลยนะครับในส่วนของเหรียญนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับขอให้มีความสุขนะครับนะขอบคุณครับที่เข้ามานะครับโอ้โหนับพันนับหมื่นแป๊บเดียวนะครับขอบคุณมากๆครับใครที่มีเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญห้าบาทแบบนี้นะครับดูกันง่ายๆเลยนะครับเหมือน เอฟ ซี ทางบ้านส่งมาขายเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเหรียญห้าบาทครับเหรียญห้าบาทก่อนนะครับให้ในขณะที่รอเพื่อนๆนะฮะให้ถึงสัก สองหมื่น เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับมาดูในส่วนของนะครับเหรียญห้าบาทนะครับที่ดูง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆครับอย่าเอาไปใช้นะครับถ้าใช้ได้ห้าบาทนะฮะถ้ามาขายที่นี่ได้ตั้งแต่ราคาสามร้อยบาทไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเหรียญนะครับมาดูข้อมูลครับเหรียญห้าบาทแบบนี้ที่ เอฟ ซี ทางบ้านส่งมานี่ครับใครมีปีนี้บ้างครับใครเคยเห็นปีนี้บ้างครับเพื่อนๆท่านเคยเห็นเหรียญปีนี้ไหมถ้าท่านเจอปีนี้อย่าเอาไปใช้นะครับเนี่ยฮะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเนี่ยนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับแบบนี้นะครับดูง่ายๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะครับนี่ฮะสี่หกแบบนี้นะครับแบบนี้จะราคาถูกหน่อยนะแต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆผ้าด้านหน้าเนี่ยไม่มีขีดกระเบื้องนะครับจำไว้นะครับถ้าไม่มีขีดกระเบื้องอยู่ด้านหน้าของบอใบไม้เนี่ยผมซื้อแพงนะครับสูงสุดนั้นอยู่ที่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะฮะสังเกตดูดีๆนะครับเหรียญของคุณนะฮะที่เป็นปีสี่หกแบบนี้นะครับถ้าไม่มีขีดกระเบื้องได้อีกราคาหนึ่งถ้ามีขีดกระเบื้องเนี่ยนะครับอีกราคาหนึ่งนะครับแต่ว่ารับซื้อทั้งสองแบบนั่นแหละเอาแบบนี้เลยนะครับโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้านะครับแคปหน้าจอไว้นะครับปีนี้ครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับผมยินดีรับซื้อนะครับนะฮะเดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code ให้ด้วยแล้วก็ ไอ ดี ให้ด้วยนะครับนี่ฮะขอให้ท่านเจอนะครับ มาดูเหรียญนะครับใครที่มีเหรียญนี้ ผมจะซื้อตั้งแต่ห้าร้อยไปจนถึง ห้าพัน บาท นะฮะผมจะบอกจุดง่ายๆเลยนะครับใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทในหลวงรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้ครับที่เป็นพระพักตร์ใหญ่แบบนี้กดเก้ารัวๆมาบอกผมเลยครับกดเก้ารัวๆมาบอกนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณที่กดเก้ามาครับขอบคุณมากๆครับพี่ขอบคุณมากๆครับกดเก้ารัวๆมาครับนะครับในส่วนของเหรียญที่เป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับจำให้ดีนะครับจำให้ดีนะนะครับเรื่องของเหรียญพระเศียรใหญ่ดูแบบนี้ดูด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับพระเศียรใหญ่ พระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับจะเป็นขนาดใหญ่กว่าปัจจุบันปัจจุบันจะเป็นขนาดเล็กนะครับอ่าขอขออนุญาตครับในอดีตนั้นจะเป็นขนาดเล็กแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยจะเป็นแบบนี้จะดูเป็นปัจจุบันมากที่สุดว่างั้นเถอะนะครับนะฮะของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้เห็นไหมครับผมเอียงให้ดูอยู่ เป็นพระเศียรใหญ่นะครับด้านหน้านะครับจำให้ดีนี่คือจุดที่หนึ่งนะครับให้เข้าใจก่อนว่าผมจะซื้อพระเศียรใหญ่นะครับจุดที่สองนะครับจุดที่สองนะครับผมจะสตาร์ทนะครับสตาร์ทที่นะครับในราคานะครับอ่าอยู่ที่ห้าร้อยนะฮะเหรียญห้าร้อยเนี่ยดูอย่างไรเดี๋ยวขออนุญาตซูมกลับมานิดนึงนะฮะกล้องไม่โฟกัส เหรียญห้าร้อยดูอย่างไรผมเอาตัวอย่างมาให้ดูตัวอย่างก็คือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับนี่ฮะ ผมเอาตัวอย่างปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกมาให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นพระเศียรใหญ่นะครับนี่ฮะ อันนี้ผมซื้อห้าร้อย จำไว้นะครับอันนี้ผมซื้อห้าร้อยคือเป็นแบบนี้ดูให้ดีนะครับ เหรียญของเพื่อนๆนั้นนะครับลองหมุนดูก่อนใช้นะก่อนไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะครับสาวสาวสารคามก่อนไปซื้อก๋วยเตี๋ยวดูหน่อยนะนะครับอ่านะครับดูหน่อยนะครับเนี่ยฮะ นี่ครับหมุนกลับมาแล้วปรากฏว่าเหรียญของคุณเนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยได้หันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับนี่ฮะเพื่อนๆนักสะสมทางบ้านเนี่ยเขาตั้งใจดูคลิปของ Siam Channel นะครับเขาเรียนรู้เขาเปิดใจให้กว้างเนี่ยครับเขาถึงหาเหรียญแบบนี้มาขายได้เขาไม่ได้ไปซื้อมานะครับเขาหาเจอที่บ้านเขาเองเขาก็หมุนเล่นไปเรื่อยนะฮะพอไปเจอแบบนี้เขาส่งมาที่อาจารย์ Siam Channel ก็ปรากฏว่าได้เงินเรียบร้อยครับนี่ฮะแบบนี้นะครับแบบนี้เรารับซื้อห้าร้อยบาทนะครับเนี่ยฮะ นะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับหน้ากับหลังเนี่ยได้หันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับที่เป็นพระพักตร์ใหญ่ นะครับที่เป็นพระพักตร์ใหญ่นะครับนี่ฮะ ปีนี้เป็นปีห้าหกปีห้าหกนี่ต้องบอกว่าเจอเยอะนะครับแต่ว่าเอียงอะไรเงี้ยยังไม่เอานะปีห้าหกเพราะว่าเอียงนี่เพียบเลยนะครับจะเป็นเฉียงนิดๆหน่อยๆเฉียงมาขวางอะไรเงี้ยยังไม่รับนะขอรับตรงอย่างเดียวก็แล้วกันเพราะว่าปีห้าหกนี่พบเยอะนะครับเหรียญที่เป็นลักษณะแบบนี้โอเคไหมครับใครเข้าใจแล้วกดเก้าบอกเราด้วยครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับแล้วมาดูในเรื่องของเหรียญที่ผมจะซื้อสูงสุดในคลิปนี้ ก็คือนะครับผมจะซื้อในราคา ห้าพัน บาทมาดูเหรียญนี้ผมจะซื้อในราคา ห้าพัน บาทครับนะครับในส่วนของนะครับด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าขอเป็นพระเศียรใหญ่ นะครับจุดที่ผมจะให้ดู ขอแค่ท่านพลิกเหรียญของคุณกลับมา พระเศียรใหญ่นะครับจำไว้นะครับแล้วเหรียญของคุณเนี่ย ผมให้คุณดูแค่พศพอจบเลย คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เป็นพระเศียรใหญ่นะครับผมตามหาอยู่ผมซื้อเหรียญละ ห้าพัน บาทในขณะนี้ขอเป็นสภาพสวยๆคมๆนะครับ ห้าพัน บาทต่อเหรียญถ้าใครเจอนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับย้ำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผมซื้อเหรียญละ ห้าพัน ที่เป็นพระเศียรใหญ่อย่าส่งพระเศียรเล็กมาพระเศียรเล็กมีจำนวนมากหลายร้อยล้านนะครับถ้าเป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เอามาขายที่นี่ได้เหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับหลายคนบอกกันว่านะครับพบเจอแล้วแต่ว่านะครับเขาเจอน้อยอาจเจอแค่เหรียญเดียวตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีเพิ่มนะครับหลายคนก็บอกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นเป็นเหรียญที่อยู่ในแผงนะครับเนื่องจากว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นนะครับมีการเปลี่ยนถ่ายระหว่างพระเศียรใหญ่กับพระเศียรเล็กนะครับหลายคนก็อาจจะเข้าใจว่านะครับเหรียญพระเศียรเล็กจะมีราคาเหรียญพระเศียรเล็กยังไม่มีราคานะครับยืนยันแต่ถ้าเป็นพระเศียรใหญ่ส่งมาได้เลย ห้าพัน นะครับนะฮะถ้าเป็นปีอื่นขอเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับนี่ฮะขอให้เหรียญคุณหมุนและตรงขึ้นอย่างนี้แล้วกันแต่ถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นผมประเมินให้นะครับอยู่ที่เหรียญละ ห้าพัน ในขณะนี้นะครับใครพบเจอที่ผมพูดคุยสักครู่นี้ส่งมาเลยครับนี่คือช่องทางติดต่อครับ มีด้วยกันทั้งหมดนั้นสี่ช่องทางเลยนะครับ นะครับสี่ช่องทางนะครับมี ไลน์ ไอ ดี ให้สาม ไลน์ ไอ ดี มี คิว อาร์ Code ให้หนึ่ง คิว อาร์ Code ไม่ต้องถามเบอร์โทรศัพท์นะครับเพราะเบอร์โทรศัพท์ไม่สามารถเห็นภาพได้ผมขอดูตาม ไลน์แล้วกันเจ๋งกว่านะครับ ถ้าใช่ผมประเมินราคากลับทันทีถ้าไม่ใช่อ่านอย่างเดียวนะครับถ้ายังไม่ได้อ่านใจเย็นนิดหนึ่งเนื่องจากมีสมาชิกนั้นติดต่อเข้ามาหา Siam Channel นั้นจำนวนมากก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับใจเย็นนิดหนึ่งยืนยันว่าอ่านแน่นอนและซื้อจริงแน่นอนขอให้คุณมีจริงนะครับขอแนะนำเพื่อนๆนักสะสมที่เพิ่งเข้ามาดู Siam Channel ครั้งแรกนี้ครับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับผมแนะนำกดติดตามช่องไว้เลยนะครับเพราะช่องเราเนี่ยมีการเรียนรู้ข่าวสารตลาดรับซื้อนะครับให้ด้วยนะครับกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสำหรับท่านที่ต้องการสมัครสมาชิกไปที่โปรไฟล์หน้าช่องและสมัครสมาชิกได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ